ด่วนที่สุดครับ ข่าวนี้อาจพลิกเกมทั้งโลกการเงิน สิ่งที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้ คือความจริงที่ถูกซ่อนไว้เบื้องหลังตัวเลขเศรษฐกิจที่ธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดกำลังบอกเราทุกคน และมันจะกระทบกับเงินในกระเป๋าของพวกเราทุกคนอย่างแน่นอนครับ
หมายความว่าตัวเลขที่เราเห็นกันตามข่าวทั้งเรื่องเงินเฟ้อ เรื่องการจ้างงาน อาจจะไม่ใช่เรื่องจริงอย่างนั้นเหรอคะ
ไม่ใช่แค่อาจจะครับ แต่มันมีหลักฐานที่ชี้ชัดมากขึ้นเรื่อยๆ ว่า เรื่องราวที่ทางการเล่าให้เราฟัง มันมีช่องโหว่ใหญ่มาก วันนี้เราจะมาฉีกหน้ากากความจริงเรื่องนี้กัน ตั้งแต่เรื่องเงินเฟ้อที่เฟดอาจจะกำลังไล่ตามเป้าหมายที่ไม่มีอยู่จริง ไปจนถึงข่าวลือที่ว่าเจ้าพ่อบิตคอยน์อย่าง Michael Saylor กำลังจะเทขาย ซึ่งผมจะบอกเลยว่าตลาดเข้าใจผิดกันไปไกลมากครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ท่าทีของเฟดตอนนี้คือยังไงคะ ยังยืนยันที่จะไม่ลดดอกเบี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ท่าทีทางการยังคงแข็งกร้าว ยืนกระต่ายขาเดียวว่าจะต้องกดเงินเฟ้อให้ลงมาที่เป้าหมาย สองเปอร์เซ็นต์ให้ได้ โดยอ้างอิงตัวเลขหลักคือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ ซี พี ไอ จากสำนักงานสถิติแรงงาน และบอกว่าตลาดแรงงานยังแข็งแกร่ง แต่และนี่คือแต่ตัวใหญ่ ๆ เลยครับ ข้อมูลล่าสุดที่ออกมามันฟ้องชัดๆ เลยว่าสิ่งที่เฟดพูดกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริง มันหนังคนละม้วนครับ
ข้อมูลอะไรที่ว่าคะ
ข้อมูลการจ้างงานเดือนกรกฎาคมที่เพิ่งประกาศออกมาครับ ช็อกตลาดกันไปหมด ตัวเลขจ้างงานใหม่ออกมาแค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ตำแหน่ง ต่ำกว่าที่คาดการไว้เยอะมาก แต่ที่มันช็อกยิ่งกว่านั้นครับ คือการปรับแก้ตัวเลขของเดือนก่อนหน้า ตัวเลขของเดือนพฤษภากับมิถุนายน ถูกปรับลดลงรวมกันถึง สองแสนห้าหมื่นแปดพัน ตำแหน่ง
สองแสนกว่าตำแหน่งนั้นเยอะมากเลยนะคะ
เยอะมหาศาลครับ นี่ไม่ใช่แค่การปรับเล็ก ๆ น้อย ๆ แต่มันคือการยอมรับไกลๆว่า ที่ผ่านมาเรานับผิดไปเยอะ มันหมายความว่าเศรษฐกิจที่เฟดเคยบอกว่าแข็งแกร่งในช่วง สองถึงสาม เดือนก่อนหน้านั้น จริง ๆ แล้วมันไม่ได้แข็งแกร่งอย่างที่พูด มันอ่อนแอกว่าที่คิดมาตลอด และนี่คือสิ่งที่หลายคนไม่รู้ครับ ปัญหามันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มันเกิดมาสักพักแล้ว แต่ตัวเลขทางการเพิ่งจะตามทัน และที่น่ากลัวกว่านั้นคือ อัตราการว่างงานก็พุ่งขึ้นเป็น สี่จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งๆที่คนเข้าร่วมในตลาดแรงงานกลับน้อยลง นี่คือสัญญาณอันตรายคูณ สอง เลยครับ
แล้วทำไมเฟดถึงยังดื้อดึงอยู่กับตัวเลขเงินเฟ้อเหรอคะ ถ้าตลาดแรงงานมันฟ้องขนาดเนี้ย
คำถามดีมากครับ และนี่คือหัวใจของทั้งหมดที่ผมอยากจะแฉในวันนี้ เพราะเครื่องมือที่เฟดใช้วัดเงินเฟ้อ หรือตัวเลข ซี พี ไอ ที่ว่าเนี่ย มันอาจจะเป็นเครื่องมือที่พังไปแล้วครับ พูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะช็อกนะ แต่มันมีเหตุผลครับ นักวิเคราะห์หลายคนทั่วโลกเริ่มตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือของ ซี พี ไอ จาก บี แอล เอส มานานแล้ว
มันพังยังไงคะ พอจะอธิบายให้เราเข้าใจง่ายๆได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ประเด็นหลักๆมี สาม อย่าง หนึ่ง คือข้อมูลน้อยและช้า บี แอล เอส ยอมรับเองว่ามีการลดการเก็บข้อมูลลงเพราะปัญหาด้านงบประมาณและบุคลากรทำให้ข้อมูลที่ได้มันไม่ครอบคลุมและอาจจะผันผวนสูง สอง คือวิธีการคำนวณที่ล้าสมัย มันยังใช้แนวคิดตะกร้าสินค้าแบบเก่าๆ ที่ไม่ทันกับการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่ แถมมีการปรับแก้ตัวเลขที่เรียกว่า hedonic adjustments ซึ่งเป็นการลดทอนราคาที่สูงขึ้น โดยอ้างว่าคุณภาพสินค้าดีขึ้น ซึ่งมันซับซ้อนและเปิดช่องให้เกิดการบิดเบือนได้ และ สาม ประเด็นที่ใหญ่ที่สุดครับ คือการวัดค่าที่อยู่อาศัย หรือที่เรียกว่า Owners Equivalent Rent หรือ โอ อี อาร์ ซึ่งมีน้ำหนักกว่า หนึ่ง ใน สาม ของ ซี พี ไอ ทั้งหมด ตัวเลขนี้ไม่ใช่ค่าเช่าหรือราคาบ้านจริง ๆ นะครับ แต่มันมาจากการสำรวจถามเจ้าของบ้านว่า คุณคิดว่าถ้าปล่อยเช่าบ้านตัวเองจะได้เงินเท่าไหร่ มันเป็นตัวเลขทางทฤษฎีที่เคลื่อนไหวช้ากว่าความเป็นจริงเป็นปี ๆ เลยครับ
โอ้โห เพิ่งรู้เลยนะคะว่าตัวเลขสำคัญขนาดนี้ใช้วิธีการแบบนี้
และนี่คือสิ่งที่เปลี่ยนเกมทั้งหมดครับ มันมีองค์กรที่ชื่อว่า Truflation ซึ่งก่อตั้งโดยสเตฟาน รัส อดีตผู้บริหารสายเทคที่ผันตัวมาทำเรื่องนี้ พวกเขาใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ เก็บข้อมูลจากแหล่งต่างๆ กว่า สามสิบ แหล่ง รวมแล้วกว่า สิบสี่ ล้านรายการต่อวัน เทียบกับ บี แอล เอส ที่ใช้แค่ประมาณ แปดหมื่น ถึง หนึ่งแสน รายการต่อเดือน และรายงานช้าไปเป็นเดือน Truflation อัปเดตข้อมูลแบบเรียลไทม์และได้รับความยอมรับจากคนในวงการอย่างแบรนด์อาร์มสตรอง ซี อี โอ ของ Coinbase หรือราอูพาวจาก Real Vision และรู้ไหมครับว่าตัวเลขของ Truflation บอกว่าอะไร ณ ตอนนี้เงินเฟ้อที่แท้จริงของอเมริกาอยู่ที่ประมาณ สองจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ มันแตะเป้าหมายของเฟดไปแล้ว ในขณะที่ตัวเลขทางการที่เฟดดูอยู่ ยังค้างอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดว่าเฟดกำลังไล่ตามผีครับ เขากำลังจะทำลายเศรษฐกิจเพื่อสู้กับเงินเฟ้อที่อาจจะไม่มีอยู่จริงแล้วด้วยซ้ำครับ
ฟังแล้วโกรธแทนเลยค่ะ เหมือนประชาชนกับนักลงทุนกำลังรับกรรมจากข้อมูลที่ผิดพลาด แล้วแบบนี้มันมีเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรอีกไหมคะทำไมประธานเฟดถึงยังทำแบบนี้
มีการวิเคราะห์กันหลายมุมครับ บางส่วนมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของประธานเฟดเอง ที่อยากจะสร้างประวัติศาสตร์ว่าปราบเงินเฟ้อได้สำเร็จตามเป้าที่ประกาศไว้ อีกมุมหนึ่งซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยคือเรื่องการเมือง ความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยดีกับทรัมป์อาจทำให้เขาไม่อยากถูกมองว่าลดดอกเบี้ยเพื่อเอาใจฝ่ายการเมือง การตัดสินใจของเฟดจึงอาจไม่ได้มาจากข้อมูลเศรษฐกิจล้วนๆ แต่มันมีเรื่องของอีโก้และเกมการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ซึ่งมันน่าเศร้ามากที่การตัดสินใจพวกนี้มันส่งผลกระทบกับคนทั้งโลกครับ
ขาใหญ่ทิ้งบิตคอยน์เผยเกมลับของ Michael Saylor ชัดเจนมากค่ะในประเด็นของเฟด งั้นเราย้ายมาที่อีกข่าวใหญ่ที่คนกำลังแตกตื่นกันอยู่ นั่นก็คือเรื่องของ Michael Saylor และ MicroStrategy ที่ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็น Strategy แล้ว เขาประกาศเปลี่ยนนโยบายการซื้อบิตคอยน์จนคนลือกันว่าขาใหญ่กำลังจะทิ้งตลาด เรื่องนี้จริงเท็จแค่ไหนคะ
ผมบอกเลยว่าเรื่องเนี้ยเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างของการอ่านข่าวแค่พาดหัว แล้วตีความผิดกันไปไกลมากครับ คนส่วนใหญ่ได้ยินว่า strategy จะไม่ออกหุ้นเพิ่มทุนมาซื้อ Bitcoin อีกแล้ว ก็ตกใจกลัวว่ากำลังซื้อขนาดใหญ่มหาศาล อาจจะถึง หกร้อย ล้านดอลลาร์ต่อสัปดาห์ จะหายไปจากตลาด แต่เรื่องนี้มันซ่อนอะไรลึกกว่านั้นครับ
มันซ่อนอะไรไว้คะ
Michael Saylor เขาไม่ได้หยุดซื้อครับ แต่เขากำลังอัปเกรดวิธีการซื้อ เขาไม่ได้โง่ครับ เขารู้ว่าเกมมันเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ได้กำลังถอย แต่เขากำลังเล่นเกมที่ใหญ่ขึ้น และซับซ้อนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง สิ่งที่เขาทำคือการเปลี่ยนบริษัทของเขา จากแค่บริษัทซอฟต์แวร์ที่ถือ Bitcoin มาเป็น Bitcoin Treasury Company หรือบริษัทคลัง Bitcoin เต็มรูปแบบ
หมายความว่ายังไงคะ บริษัทคลังบิตคอยน์
หมายความว่าเขาไม่ได้แค่ซื้อเก็บครับ แต่เขากำลังสร้างเครื่องมือทางการเงินใหม่ ๆ ขึ้นมา แทนที่จะออกหุ้นเพิ่มทุนแบบเดิมๆ ซึ่งจะทำให้สัดส่วนการถือครองต่อหุ้น หรือ Bitcoin per share มันลดลง เขากลับหันไปใช้วิธีที่เรียกว่า Infinite Money Glitch หรือสูตรโกงปั๊มเงินของเขา คือการออกตราสารหนี้แปลงสภาพ ชนิดไม่มีดอกเบี้ย หรือ Zero Coupon Convertible Notes พูดง่ายๆ คือ เขากู้เงินมาฟรีๆ เพื่อไปซื้อ Bitcoin เพิ่ม แล้วก็ออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ๆ อย่างหุ้นบุริมสิทธิ์ที่ชื่อ S T R C เพื่อระดมทุนอีกมหาศาล นี่คือการเล่นแร่แปรธาตุทางการเงินขั้นสูง เขาเปลี่ยนตัวเองจากการเป็นผู้ซื้อมาเป็นผู้สร้างตลาดให้กับสถาบันการเงินอื่น ๆ ที่อยากจะเข้ามาในโลกของ Bitcoin ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่ได้จะทิ้งตลาด แต่กำลังสร้างสะพานให้คนอื่นเข้ามาในตลาดได้ง่ายขึ้น
ถูกต้องครับ และไม่ใช่แค่นั้นครับ เพราะยังมีประเด็นซ่อนอยู่ การที่เราไปโฟกัสแค่ไซเลอร์กันเดียว มันทำให้เราพลาดภาพที่ใหญ่กว่านั้นไปมากครับ นั่นคือสึนามิของเงินทุนสถาบันที่กำลังถาโถมเข้ามาในตลาดบิตคอยน์ครับ
สึนามิที่ว่านี้มันใหญ่ขนาดไหนคะ
ใหญ่ชนิดที่ว่าเซลเลอร์กลายเป็นผู้เล่นรายย่อยไปเลยครับ ดูตัวอย่างง่ายๆ ตอนนี้ BlackRock ผ่านกองทุน E T F ของเขา ถือ Bitcoin มากกว่า strategy ของ Saylor ไปแล้วนะครับ และไม่ได้มีแค่ BlackRock ตอนนี้มีบริษัทมหาชนกว่า ร้อยหกสิบ แห่ง ที่ประกาศถือ Bitcoin ในคลังสำรองของตัวเอง เพิ่มขึ้นจากแค่ หกสิบ แห่งเมื่อปีก่อน ผลสำรวจ C F O บริษัทยักษ์ใหญ่ในอเมริกา พบว่าเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ของบริษัทที่มีรายได้เกิน หมื่น ล้านดอลลาร์ มีแผนจะใช้คริปโตในอีก สอง ปีข้างหน้า นี่ไม่ใช่แค่กระแส แต่มันคือการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้าง เงินทุนสถาบันของจริง ทั้งกองทุนบำนาญ กองทุนความมั่งคั่งกำลังมองบิตคอยน์เป็นสินทรัพย์ที่ต้องมีติดพอร์ต ดังนั้นการที่กำลังซื้อจากไซเลอร์อาจจะเปลี่ยนรูปแบบไป มันเทียบไม่ได้เลย กับกำลังซื้อใหม่ๆ ที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาครับ
ดังนั้นบทสรุปของเรื่องนี้คือ การเปลี่ยนนโยบายของไซเลอร์ไม่ใช่สัญญาณของการยอมแพ้ แต่เป็นสัญญาณของการเติบโตเต็มวัยของตลาดบิตคอยน์ตลาดมันใหญ่และแข็งแกร่งขึ้น จนผู้บุกเบิกอย่างเขาต้องปรับกลยุทธ์เพื่อแข่งขัน นี่คือข่าวดี ไม่ใช่ข่าวร้ายเลยแม้แต่น้อยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ ทั้งเรื่องของเฟดที่อาจจะกำลังตัดสินใจผิดพลาด และเรื่องบิตคอยน์ที่จริง ๆ แล้วพื้นฐานกำลังแข็งแรงขึ้นเรื่อย ๆ ทีนี้อยากให้ช่วยวิเคราะห์หน่อยค่ะว่า เรื่องราวทั้งหมดนี้มันเชื่อมโยงกับภาพใหญ่ของโลกยังไง และมันจะส่งผลกระทบมาถึงประเทศไทยของเรายังไงบ้างคะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ เพราะนี่คือจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะทำให้เราเห็นภาพทั้งหมด พูดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะช็อก เพราะสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นไม่ใช่แค่ความผันผวนทางเศรษฐกิจ แต่มันคือสงครามเย็นทางเศรษฐกิจ หรือ Economic Cold War ระหว่างสหรัฐกับจีน นี่ไม่ใช่แค่สงครามการค้าธรรมดาที่ตั้งกำแพงภาษีใส่กัน แต่มันคือการต่อสู้เพื่อชิงความเป็นใหญ่ในระเบียบโลกใหม่ทั้งหมด ทั้งเรื่องเทคโนโลยี ห่วงโซ่อุปทาน และสกุลเงินครับ
มันรุนแรงขนาดนั้นเลยเหรอคะ
รุนแรงมากครับ ตอนนี้สหรัฐขึ้นภาษีสินค้าจีน บางอย่างไปถึงระดับ หกสิบเปอร์เซ็นต์หรือบางช่วงเนี่ยเคยประกาศถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ส่วนจีนก็ตอบโต้กลับอย่างหนัก มันคือการพยายามแยกเศรษฐกิจของสองมหาอำนาจออกจากกัน หรือที่เรียกว่านโยบาย decoupling และมันสร้างความไม่แน่นอนไปทั่วโลก ผู้บริหารขนาดใหญ่ทั่วโลกตอนนี้มองว่าความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ คือความเสี่ยงอันดับหนึ่งต่อการเติบโตทางเศรษฐกิจไปแล้ว และนี่คือจุดที่ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันครับ ในโลกที่ หนึ่ง ผู้คุมกฎเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นสกุลเงินสำรองของโลกอย่างเฟดกำลังสูญเสียความน่าเชื่อถือ และอาจจะทำนโยบายผิดพลาดเพราะข้อมูลที่ไม่เป็นจริง สอง สองมหาอำนาจกำลังทำสงครามเศรษฐกิจกันอย่างดุเดือดทำลายความเชื่อมั่นในระบบการค้าโลกคำถามคือ แล้วเงินทุนที่ฉลาดหรือ smart money มันจะไหลไปที่ไหนครับ
สินทรัพย์ที่ปลอดภัย ที่ไม่ได้อยู่ภายใต้การควบคุมของรัฐบาลไหนเป็นพิเศษ
ถูกต้องครับ มันจะไหลไปหาสินทรัพย์ที่แข็ง ที่พิสูจน์ได้ว่ามีจำกัด กระจายศูนย์ และเป็นกลางทางการเมืองครับ นี่คือเหตุผลที่แท้จริงที่สถาบันการเงินทั่วโลกกำลังวิ่งเข้าหาบิตคอยน์ครับ มันไม่ใช่การเก็งกำไร แต่มันคือการย้ายที่หลบภัยเชิงกลยุทธ์ เพื่อไม่หนีจากความวุ่นวายของโลกเก่าที่กำลังพังทลายลง นี่คือภาพใหญ่ที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกันครับ
แล้วสำหรับประเทศไทยล่ะคะ เราควรจะมองเรื่องนี้เป็นวิกฤตหรือโอกาส
เป็นทั้งสองอย่างครับ และนี่คือสิ่งที่นักลงทุนและนักธุรกิจไทยต้องรู้ ด้านวิกฤต แน่นอนว่าเมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัวจากการทำสงครามกัน การส่งออกของไทย ซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่ย่อมได้รับผลกระทบ เรามีความเสี่ยงที่จะโดนลูกหลงจากกำแพงภาษีไปด้วย ค่าเงินบาทตลาดหุ้นไทยจะผันผวนอย่างหนักตามข่าวสารจากต่างประเทศ ด้านโอกาส และนี่คือโอกาสทองครับ เมื่อบริษัททั่วโลกต้องการย้ายฐานการผลิตออกจากจีน เพื่อลดความเสี่ยง หรือที่เรียกว่านโยบาย China Plus One ประเทศไทยคือหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆ เรามีโอกาสดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศมหาศาล โดยเฉพาะในอุตสาหกรรมสำคัญอย่างอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ แต่เราต้องทำให้แน่ใจว่าเป็นการย้ายฐานการผลิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่เป็นทางผ่านให้สินค้าจีน สวมสิทธิ์ส่งออกไปอเมริกา เพราะนั่นจะทำให้เราโดนลงโทษไปด้วย ดังนั้นสำหรับนักลงทุนไทยในยุคนี้ การมองแค่ตลาดในประเทศไม่เพียงพออีกต่อไปครับ เราต้องมองให้ออกว่าโลกกำลังเปลี่ยนไปทางไหน สินทรัพย์ประเภทไหนที่จะอยู่รอดและเติบโตได้ในระเบียบโลกใหม่ที่กำลังก่อตัวขึ้นนี้ครับ
พอฟังทั้งหมดแล้วรู้สึกเหมือนโลกการเงินที่เรารู้จักกำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะคะ
มันเปลี่ยนไปแล้วครับ และกำลังจะเปลี่ยนเร็วขึ้นอีก กฎกติกาเดิมๆที่เคยใช้ได้ผลมันใช้ไม่ได้อีกต่อไป การนั่งฟังประกาศจากธนาคารกลาง หรือเชื่อตัวเลขทางการแบบไม่ตั้งคำถาม คือหนทางสู่หายนะทางการลงทุน โลกกำลังแตกออกเป็นขั้วอำนาจ และคุณค่าที่แท้จริงกำลังไหลออกจากระบบเก่า ที่พึ่งพาความเชื่อใจ ไปสู่ระบบใหม่ที่พึ่งพารหัส และคณิตศาสตร์ที่พิสูจน์ได้ และถ้าจะมองไปให้ไกลกว่านั้น มีการคาดการณ์กันว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า บทบาทของธนาคารกลางแบบเดิมๆ อาจจะลดความสำคัญลงอย่างมาก เราอาจจะได้เห็นโลกที่สภาพคล่องถูกบริหารจัดการโดย เอ ไอ ที่ทำงานร่วมกับกระทรวงการคลัง ผ่านระบบ Stablecoin ที่ออกโดยธนาคารพาณิชย์โดยตรง การตัดสินใจขึ้นลงดอกเบี้ยแบบที่เราเห็นกันทุกวันนี้ อาจจะเป็นเพียงประวัติศาสตร์ไปเลยก็ได้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังครับ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ฝากกดติดตาม หากมีข้อผิดพลาดประการใดเคนคนนี้ต้องขออภัย ส่วนใครยังไม่ได้เข้ากลุ่มอัปเดตข่าวคริปโตทองคำเศรษฐกิจ อย่าลืมลิงก์ใต้คลิปนี้ครับ และตอนนี้ Stock Signal Screener เปิดให้สมัครแล้ว เครื่องมือช่วยนักลงทุน คัดหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศคริปโต ที่มีสัญญาณน่าสนใจ หามาจากเป็นพันๆตัว ส่งตรงถึงคุณทุกวัน รีบสมัครก่อนหมด bull run นะครับ สุดท้ายนี้ขอจากลาไปด้วยคำว่า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ